คุณลุงโดนชิชิกามิเตะฟรีคิกจนตึกทะลุ โดยเครื่องบินนักข่าวที่อยู่แถวนั้นก็พลอยโดนลูกหลงไปด้วย การที่ชิชิกามิใช้พลังงานไปเยอะทำให้เขาหิวน้ำมาก แต่คุณลุงก็ใช้ปืนนิ้วทำลายขวดน้ำของเขา ชิชิกามิจึงแย่งขวดน้ำที่คุณลุงพกมาด้วย เอาไปกินเองซะ จากนั้นก็กระหน่ำยิงหัวรบถล่มใส่คุณลุงอย่างบ้าคลั่ง คุณลุงบินหนีขึ้นไปบนท้องฟ้า บินขึ้นไปสูงมากๆ จนเกือบจะออกไปนอกโลก โดยมีชิชิกามิไล่ตามมาอย่างบ้าคลั่ง โดยในขณะที่คุณลุงกำลังแย่ ชิชิกามิก็อ้วกออกมาเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่ เขาติดกับดักซะแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อคุณลุงกับเด็กหนุ่มได้รับพลังสุดแกร่ง แต่เด็กหนุ่มกลับใช้พลังที่ได้รับทำลายล้างโลก คุณลุงจึงต้องยืนหยัดสู้เพื่อปกป้องทุกสิ่งมีชีวิต กับ inuyashiki คุณลุงไซบอร์ก เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ นี่คือคุณลุงอินุยาชิกิ ลุงมีลูกชายกับลูกสาว และก็มีเมียหนึ่งคน แม้จะเป็นเสาหลักคอยหาเงินมาเลี้ยงทุกคนในบ้าน แต่ทุกคนก็ทำเหมือนลุงเป็นคนไร้ค่า ไม่สนใจไม่เคารพ หรือเป็นห่วงลุงแกเลยสักนิด ทุกคนออกไปกินข้าวนอกบ้าน ปล่อยให้คุณลุงต้องนั่งกินซูชิอยู่คนเดียวที่บ้าน การไปทำงานแต่ละวันก็เจอแต่เรื่องแย่ๆ ในรถไฟก็แออัดยังกะปลากระป๋อง พอไปถึงที่ทำงานปุ๊บ ก็โดนหัวหน้าด่าเพราะขายสินค้าไม่ได้ตามเป้า ทำไมชีวิตมันช่างระกำตำบอนขนาดนี้ ต่อมาในคืนนั้น ในขณะที่คุณลุงนั่งพักอยู่หน้าบ้าน หมาน้อยตัวนี้ก็โผล่มา มีจดหมายผูกติดกับปลอกคอไว้ เขียนว่ามันชื่อฮานาโกะ รบกวนช่วยดูแลมันด้วย ลุงจึงเลี้ยงฮานาโกะไว้ เป็นเวลาเดียวกับที่มีจดหมายจากคุณหมอเรียกคุณลุงไปพบ คุณหมอบอกว่าลุงเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายจะมีชีวิตอยู่ได้อีก3 เดือนเท่านั้น มันทำให้ลุงถึงกับเข่าทรุด นี่เรากำลังจะตุยหรือเนี่ย ลุงพยายามโทรหาทุกคนในบ้าน ทั้งภรรยา ลูกชายลูกสาว ทั้งที่รับสายได้ แต่ก็ไม่รับสายคุณลุงซะงั้น ต่อมาในคืนนั้น ลุงพยายามจะบอกทุกคนอีกครั้ง แต่ทั้งเมียทั้งลูกก็เอาแต่บ่นด่าไม่ยอมเปิดโอกาสให้คุณลุงได้พูด แถมยังสั่งให้คุณลุงเอาฮานาโกะไปปล่อยอีกด้วย ลุงเดินคอตกจูงฮานาโกะไปกลางสี่แยก แล้วก็เอาจดหมายผูกติดกับปลอกคอฮานาโกะไว้ เพื่อฝากให้ใครก็ตามที่พบช่วยดูแลฮานาโกะด้วย คุณลุงกล่าวขอโทษ แล้ววิ่งหนีฮานาโกะไปแล้ว ฮานาโกะยืนดูอยู่สักพักก่อนจะวิ่งตามคุณลุงไปด้วย ลุงวิ่งหนีฮานาโกะจนมาถึงสวนสาธารณะ แต่ฮานาโกะก็ยังตามมาอย่างไม่ยอมแพ้ มันทำให้คุณลุงปวดใจจนร้องไห้ และสัญญาว่าจะไม่ทิ้งฮานาโกะอีกแล้ว ทันใดนั้นก็มีวัตถุลึกลับสว่างจ้าลอยอยู่บนท้องฟ้า พริบตาเดียวมันก็ดิ่งลงมาโหม่งพื้นโลก ลุงมองเห็นเงาของสิ่งมีชีวิตจำนวนมาก เดินออกมาจากวัตถุลึกลับ ก่อนที่ลุงจะหมดสติไปแล้ว ลุงตื่นขึ้นมาในตอนเช้า โดยมีฮานาโกะยืนรออยู่ข้างๆ ลุงพาฮานาโกะกลับมาที่บ้าน พาฮานาโกะไปแอบไว้ในห้อง แล้วก็ออกมากินข้าว แต่บางอย่างที่ผิดปกติก็เกิดขึ้น ลุงไม่สามารถรับรสชาติของอาหารต่างๆได้ แถมยังหิวน้ำมากๆ ลุงตื่นตระหนกและกลัวมาก นี่มันอาจจะเป็นผลข้างเคียงของมะเร็งก็ได้ ลุงหนีมาหลบในห้อง ทันใดนั้น มือของคุณลุงก็ร้อนชาจนมีควันกระจายฟุ้ง พลิบตาเดียวมือของคุณลุงก็ปรับเปลี่ยนรูปร่าง กลายเป็นมือไซบอร์ก แล้วก็พ่นซุปมิโซะที่คุณลุงกินออกมาด้วย ลุงกลัวมาก นี่จะต้องเป็นภาพหลอนจากโรคมะเร็งแน่ๆ แต่มันยังไม่จบแค่นี้ลุงเจอปุ่มแข็งๆที่คอ พอลองกดดูปุ๊บ หัวของคุณลุงก็กางออกเป็นสองซีก ภายในตัวคุณลุงนั้นไม่หลงเหลืออวัยวะมนุษย์ แต่ถูกแทนที่ด้วยระบบจักรกลที่ดูไฮเทคเอามากๆ คุณลุงกลายเป็นหุ่นไซบอร์กไปซะแล้ว อันที่จริงเมื่อคืนนี้ที่สวนสาธารณะ นอกจากคุณลุงกับฮานาโกะก็ยังมีอีกคนอยู่ด้วย เขาคือชิชิกามิ และเขาก็ได้รับพลังแบบคุณลุงด้วย แต่ดูเหมือนชิชิกามิจะเรียนรู้และควบคุมพลังได้เร็วมาก เขาสามารถยิงปืนออกมาจากนิ้ว และควบคุมยานพาหนะได้ดั่งใจ เช่นเดียวกับคุณลุง อวัยวะของชิชิกามิถูกถอดออกไปจนหมดเกลี้ยง และถูกแทนที่ด้วยระบบจักรกลสุดล้ำ โดยช็อกโก้ก็เป็นเพื่อนสนิทของชิชิกามิ ช็อกโก้ไม่มาโรงเรียนหลายวันแล้ว เพราะเขาโดนเพื่อนแกล้ง แต่ตอนนี้ชิชิกามิมีพลังที่โคตรจะสุดยอด ใครก็ตามที่มาแกล้งช็อกโก้ เขาจะทำให้มันคนนั้นเจ็บปวดจนต้องก้มกราบขอโทษ ชิชิกามิบังคับให้มันพูดว่าพวกมันเป็นแมลงวันตอมคลี่ และจะไม่รังแกช็อกโก้อีกแล้ว ในขณะที่ชิชิกามิใช้พลังที่ได้รับตั้งตนเป็นศาลเตี้ยทำร้ายเพื่อนๆ ทางด้านคุณลุงอินุยาชิกิก็ใช้พลังที่ได้รับรักษาเหล่าสัตว์และผู้คนที่เจ็บป่วยเพราะโรคร้ายจนหายเป็นปกติหลายคนแล้ว โดยชิชิกามิเขาอยู่กับคุณแม่ และเมื่อไม่นานมานี้ คุณแม่ก็เพิ่งรู้ว่าตนเองเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย มันทำให้ชิชิกามิเสียใจมาก แถมคุณพ่อก็ยังทิ้งพวกเขาไปมีครอบครัวใหม่ อยู่กันอย่างสุขสบาย มีบ้านหลังใหญ่กินอาหารสุดหรู มันทำให้ชิชิกามิรู้สึกโกรธและน้อยเนื้อต่ำใจมาก จนเขาเกือบจะทำร้ายคุณพ่อ ในขณะที่ชิชิกามิกำลังเดินกลับบ้าน ความโกรธยังคงเดือดอยู่ในใจเขา บวกกับพลังไซบอร์กที่มีทำให้ชิชิกามิตัดสินใจทำสิ่งที่เลวร้ายมาก เขาบุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง แล้วก็ใช้ปืนนิ้วยิงทุกคนในบ้านหลังนั้นจนสู่ขิต เป็นเวลาเดียวกับที่คุณลุงได้ยินเสียงกรีดร้องขอให้ช่วย แต่กว่าคุณลุงจะมาถึงก็สายไปซะแล้ว ชิชิกามิทำการคอตกอคนทั้งบ้าน และเขาก็ใช้ปืนนิ้วยิงใส่คุณลุงด้วย โดยชิชิกามิเดินออกไปจากบ้านได้ไม่นานนัก คุณลุงก็ฝืน ปืนนิ้วของเขาทำอะไรคุณลุงไม่ได้ ชิชิกามิบินหายขึ้นไปบนท้องฟ้า ข่าวการคอตกอคนตุยยกบ้านเป็นที่ฮือฮามาก โดยช็อกโก้ก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นฝีมือของชิชิกามิแน่ๆ ช็อกโก้จึงขอเลิกคบกับชิชิกามิ เพราะเขาไม่อาจมีเพื่อนเป็นฆาตกรได้ เวลาต่อมาลุงอินุยาชิกิก็ได้ยินเสียงของช็อกโก้ ช็อกโก้กำลังอธิษฐาน ขอร้องให้ชิชิกามิหยุดเข่นฆ่าชาวบ้าน ลุงรู้ได้ทันทีว่ามีแต่พลังไซบอร์กในร่างที่จะเอาชนะชิชิกามิได้ ลุงจึงกอดฮานาโกะไว้ แล้วทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าบินตรงไปหาช็อกโก้ จนมาถึงสวนสาธารณะ โดยลุงก็บอกเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ช็อกโก้รับรู้ นั่นแปลว่าชิชิกามิกับคุณลุงน่าจะโดนสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากนอกโลก ดัดแปลงจนกลายเป็นหุ่นไซบอร์กไม่ผิดแน่ ช็อกโก้มั่นใจว่าคุณลุงจะต้องหยุดชิชิกามิได้ แต่คุณลุงเคยแต่ใช้พลังนี้ช่วยมนุษย์ไม่เคยใช้ทำร้าย ลุงยังต้องฝึก skill ต่อสู้ หลักๆเลยคือฝึกใช้ปืนนิ้ว คุณลุงตั้งใจฝึกฝนอย่างไม่ยอมแพ้ โดยมีฮานาโกะกับช็อกโก้คอยเป็นกำลังใจให้ จนในที่สุดลุงก็ใช้ปืนนิ้วได้ โดยลุงบอกว่าจุดอ่อนของหุ่นไซบอร์กน่าจะเป็นโซเดียม เพราะทันทีที่กินซุปมิโซะหรือกินเครื่องดื่มเกลือแร่ คุณลุงก็จะอ้วกพุ่ง ทางด้านชิชิกามิจู่ๆคุณหมอก็บอกว่ามะเร็งในตัวคุณแม่หายไปจนหมดเกลี้ยง มันเป็นปาฏิหาริย์ชัดๆ ชิชิกามิคิดว่าน่าจะเป็นตอนที่เขากอดคุณแม่ ดูเหมือนร่างกายเขาจะสามารถรักษาโรคได้ แถมชิชิกามิยังเสกเงินได้ด้วย คุณแม่ก็หายเป็นปกติแล้ว ในที่สุดก็จะได้ใช้ชีวิตสุขสบายแบบคนอื่นๆเขา แต่แล้วทันใดนั้นตำรวจก็นำกำลังบุกมาปิดล้อม นั่นก็เพราะตำรวจตามสืบจนรู้ว่าคดีคอตกยกบ้านเป็นฝีมือของชิชิกามิ ชิชิกามิวิ่งหนีสุดชีวิต เขาเหวี่ยงตำรวจทิ้งเหมือนเหวี่ยงแมลงเม่าและใช้ปืนนิ้วกราดยิงใส่ตำรวจจนตุยเย่ก่อนจะทะยานหนีขึ้นไปบนท้องฟ้า ข่าวของชิชิกามิโด่งดังไปทั่ว เขากำลังโดนตำรวจตามล่า ชิชิกามิไม่มีที่จะหลบซ่อน โดยชิอองที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นและแอบชอบชิชิกามิมานานแล้วก็ไม่เชื่อว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของชิชิกามิ เธอจึงให้เขามาหลบอยู่ที่บ้าน เมื่อหาตัวชิชิกามิไม่พบ สื่อทุกสำนักที่หิวแสงหิวเรตติ้ง จึงแห่กันไปกดดันแม่ของชิชิกามิ เรียกร้องให้คุณแม่รับผิดชอบต่อการกระทำของชิชิกามิเหล่าเกลียนคีย์บอร์ดต่างพากันพิมพ์ด่าสาดเสียเทเสียสารพัดจนแม่ของชิชิกามิทนรับไม่ได้ และในที่สุดคุณแม่ก็ตัดสินใจคิดสั้น เมื่อชิชิกามิรู้เรื่อง มันทำให้เขาโกรธจนคลุ้มคลั่ง ชิชิกามิทำการแฮ็กเข้าไปในคอมของหนุ่มโอตาคุ คนที่ส่งที่อยู่ของคุณแม่ให้นักข่าว และทำการใช้ปืนนิ้วกระหน่ำยิงใส่หนุ่มโอตาคุจนไขมันทะลัก และตุยอย่างทรมานมาก เหล่าเกลียดคีย์บอร์ดที่พิมพ์ข้อความดูถูกตัวเขาและคุณแม่ ถูกชิชิกามิใช้ปืนนิ้ว ยิงใส่จอมือถือและจอคอมพิวเตอร์ จนสู่ขิตไปเป็นจำนวนมาก สถานการณ์มันเลวร้ายจนเกินควบคุมแล้ว ในคืนนั้นตำรวจนำกำลังบุกมาที่บ้าน แล้วกระหน่ำยิงใส่ชิชิกามิ แต่ก็โดนชิชิกามิใช้ปืนนิ้วยิงสวนกลับจนตุยยกตี ชิชิกามิไม่บาดเจ็บเลยสักนิด แต่ชิองเธอโดนลูกหลงจากการกราดยิงเมื่อตะกี้ และเธอได้สู่ขิตไปแล้ว ตอนนี้ชิชิกามิไม่เหลือใครอีกแล้ว ในใจเขามีแต่ความโกรธแค้น ชิชิกามิประกาศสงคราม เขาจะล้างบางทุกคนให้หมดประเทศ ชิชิกามิทำการแฮ็กเข้าไปในสื่อทุกสำนัก ทุกจอภาพทั่วทั้งประเทศ และใช้ปืนนิ้วกระหน่ำยิงใส่ใครก็ตามที่เขาเห็นหน้า ทุกคนหวาดกลัวต่างพากันวิ่งหนีสุดชีวิต ชิชิกามิใช้ปืนนิ้วยิงใส่ปิ้วปิ้วจนมีคนตุยเป็นจำนวนมาก ในขณะที่นักข่าวกำลังรายงานข่าวชิชิกามิอย่างสนุกปากอยู่นั้น เขาก็ต้องร้องออกมาว่าอุ้ย ชิชิกามิโทรมาอุ้ยอุ้ยทันทีที่เขารับสายชิชิกามิ เขาก็โดนปืนนิ้วยิงใส่จนตุยเย่ แต่แล้วสัญญาณภาพของชิชิกามิก็โดนขัดขวาง นั่นก็เพราะช็อกโก้กับคุณลุงร่วมมือกัน และแฮกสื่อต่างๆคืนจากชิชิกามิ ช็อกโก้บอกให้ทุกคนปิดมือถือเร็วเข้า และอยู่ให้ห่างจากจอทีวีด้วย ในเมื่อใช้ปืนนิ้วไม่ได้ ชิชิกามิจึงงัดอาวุธสุดโหดออกมาใช้ เขายิงหัวรบกระจัดกระจายไปทั่วประเทศ หัวรบขนาดเล็ก แต่พลังทำลายล้างสูงมาก รุนแรงกว่าปืนนิ้วหลายพันเท่า ทั้งเมืองระเบิดตูม อย่างกระโดนถล่มด้วยขีปนาวุธ ทันใดนั้นคุณลุงก็โผล่มาข้างหลังชิชิกามิ และใช้ปืนนิ้วยิงใส่เขาจนหัวทิ่ม มันทำให้ชิชิกามิโกรธจนเลือดขึ้นหน้า คุณลุงเห็นท่าไม่ดีแล้วจึงบินหนีสุดชีวิต สองหุ่นไซบอร์กกำลังบินไล่ล่า ชิชิกามิกระหน่ำยิงหัวรบใส่คุณลุงอย่างบ้าคลั่ง แม้ทั้งคู่จะเป็นไซบอร์กเหมือนกันนั้น แต่ชิชิกามิโหดกว่าและ control ร่างกายได้ดีกว่าคุณลุง มากๆในขณะที่กำลังบินหนีคุณลุงก็ได้ยินเสียงมาริกำลังขอร้องให้ช่วยคุณลุงจึงรีบบินไปหามาริแต่ชิชิกามิก็มาขวางไว้คุณลุงโดนชิชิกามิเตะฟรีคิกจนตึกทะลุโดยเครื่องบินนักข่าวที่อยู่แถวนั้นก็พลอยโดนลูกหลงไปด้วยการที่ชิชิกามิใช้พลังงานไปเยอะทำให้เขาหิวน้ำมากแต่คุณลุงก็ใช้ปืนนิ้วทำลายขวดน้ำของเขาชิชิกามิจึงแย่งขวดน้ำที่คุณลุงพกมาด้วยเอาไปกินเองซะจากนั้นก็กระหน่ำยิงหัวรบถล่มใส่คุณลุงอย่างบ้าคลั่งคุณลุงบินหนีขึ้นไปบนท้องฟ้าบินขึ้นไปสูงมากๆจนเกือบจะออกไปนอกโลกโดยมีชิชิกามิไล่ตามมาอย่างบ้าคลั่งโดยในขณะที่คุณลุงกำลังแย่ชิชิกามิก็อ้วกออกมาเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่เขาติดกับดักซะแล้วน้ำที่เขาชิงจากคุณลุงไปกินนั้นมันคือน้ำเกลือแร่มันทำให้ระบบไซบอร์กในตัวชิชิกามิรวนไปทั้งร่างคุณลุงจึงอาศัยจังหวะนี้ยิงหัวรบโจมตีชิชิกามิจนระเบิดตูมเกิดเป็นโกโก้คลันช์ร่างของชิชิกามิดิ่งลงมาจากท้องฟ้าลงมาแหมะกับพื้นโลกจนเกิดการระเบิดอีกครั้งโดยคุณลุงก็รีบบินกลับมาช่วยมาริมาริบาดเจ็บสาหัสมากแต่คุณลุงก็ไม่ยอมแพ้คุณลุงทำ CPR และใช้พลังไซบอร์กรักษามาริจนในที่สุดก็ช่วยชีวิตลูกสาวเอาไว้ได้คุณลุงดีใจมากแต่แล้วทันใดนั้นคุณลุงก็โดนเตะจนหัวทิ่มชิชิกามิยังมีชีวิตแถมยังไม่มีรอยขีดข่วนเลยสักนิดคุณลุงไม่มีทางเลือกมีแต่จะต้องสู้จนกว่าจะตุยกันไปข้างชิชิกามิจับคุณลุงทุ่มอัดกับพื้นแล้วต่อยคุณลุงจนหัวเกือบแยกคุณลุงพยายามขัดขวางชิชิกามิไม่ให้ทำร้ายมาริคุณลุงโดนอัดหนักมากโดนเหวี่ยงกระแทกกับเศษซากโดนรัวหมัดคอมโบกลางอากาศจนพังยับไปทั้งร่างชิชิกามิเหวี่ยงแท่งเหล็กขนาดยักษ์อัดใส่หัวคุณลุงไม่ยั้งจนคุณลุงขยับตัวไม่ได้จากนั้นเขาก็จับมาริแล้วโยนเธอออกไปนอกตึกมันทำให้คุณลุงโกรธจนคลุ้มคลั่งพลังงานมหาศาลไหลทะลักไปทั่วทั้งร่างพลิบตาเดียวคุณลุงก็พุ่งทะยานกระแทกชิชิกามิจนแหลกไปทั้งร่างคุณลุงพุ่งลงมาจากตึกด้วยความเร็วที่สูงมากๆจนในที่สุดก็สามารถคว้าตัวมาริและช่วยชีวิตเธอไว้ได้ เวลาต่อมาหลังจากเหตุการณ์นี้ก็ผ่านมา1 อาทิตย์แล้วตำรวจบอกประชาชนว่าตำรวจได้วิสามัญชิชิกามิไปเป็นที่เรียบร้อยขอให้ทุกคนวางใจได้ทุกคนปลอดภัยแล้วแต่อันที่จริงแล้วชิชิกามิยังมีชีวิตเขายังมาหาช็อกโก้คนที่เคยเป็นเพื่อนรักของเขาและก็ไม่มีใครรู้ว่าชิชิกามิยังคิดที่จะทำลายล้างประเทศนี้อีกหรือไม่ ถ้าเพื่อนๆมีพลังไซบอร์กแบบคุณลุงกับชิชิกามิ จะใช้พลังที่ได้รับแบบไหนกันนะ พิมพ์มาบอกผมด้วยนะครับ ผมอยากรู้มาก ก็จบกันไปแล้วครับ กับอินุยาชิกิคุณลุงไซบอร์กเพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย